สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้แันครับคลิปนี้พบกับการเก็บเหรียญนะครับสำหรับมินช็อกโกกับตาช่างเหรียญครับตาช่างเหรียญเนี่ยทุก4วินาทีนะครับจะแปลงคะแนน3ามแสนมาเป็นเหรียญให้เรา160เหรียญครับผัดที่2ที่ผมเลือกใช้จะเป็นคุกกี้ครีมเนยครับเพราะว่าเพิ่มบริษัทเหรียญให้เรา25%นะครับสมบัตินะครับจะเป็นกระปุกช้างกระปุกช้างเนี่ยเมื่อเราเก็บเหรียญทองจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น25เมื่อเก็บเหรียญเงินได้พันเจ็ดนะครับกระถางเวทมนต์นีี่จะมโอกาาสสร้ง กลุ่มดอกไม้เหลี่ยนถึง6%ด้วยกันแล้วก็ได้โบนัสเปลี่ยนตอนจบ1ิบซนะครับบูสเตอร์ที่ใช้ครับเปลี่ยน2เท่านั่นเองครับโอเคครับมินช็อกโกครับกดฟาสต์ t าร์ไปเลยครับเพื่อให้มันเสกเหลี่ยนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นครับก็คือความเร็วมันจะเต็มความเร็วพิถนฐานจะเพิ่มขึ้นนะนั่นนะครับผมคล้ายๆกับคุกกี้เชอร์รี่นะครับก็คือคุกกี้เชอร์รี่เนี่ยเมื่อความเร็ววิ้นฐานเต็มเต็มที่ครับมันจะปาถึง7ลูกด้วยกันครับระเบิดนะครัับซึ่งตวนี้ก็ แนวเดวกันเลยครับเมื่อวิ่งแต่ว่าความเลืวิฐานเต็มที่เนี่ยมันจะมีโอกาสอัตราการเสกเหรียญจะมากขึ้นด้วยเช่นกันครับมีดวงครับผมผมได้ขึ้นโบนัสทานครับโอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยครับผมดีครับผมชอบครับเพราะว่าเราจะได้ตุนคะแนนไปเยอะครับเมื่อตุนคะแนนเราก็มีโอกาสหักคะแนนมาเป็นเหรียญให้เรานั่นเองครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นดวงอตนนี้ดวงดีครับโอเคมาต่อกันนะครับผม แต่ว่าเจ้ามินช็อกโกเนี่ยก็ต้องใช้ดวงเหมือนกันครับถ้าอยากได้เหรียญเยอะๆครับบางทีมันก็เสกน้อยครับอันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์มันโอ้ยกระโดดข้ามจยดน้ําไม่เป็นไรครับอันนี้มาเก็บเหรียญให้ชมกันหนูเก็บเหรียญเยอะๆไว้ก่อนครับจะดีเพราะว่าเหรียญเนี่ยเป็นคะแนนทุกอย่างครับ เป็นคะแนนเยอะอะถ้าเป็นเหรียญทองก็ได้สองพันห้าครับจากช้างนั่นเองครับถ้าเป็นเหรียญเงินก็เหรียญละพันเจ็ดด้วยกันครับเห็นไหมครับว่ามีอะไรงอกออกมาจากพื้นครับไอ้ที่งอกมาเนี่ยเป็นความสามารถของเจ้ากระถางเวนต์นั่นเองครับโอกาสถึงหกเปอร์เซ็นครับที่จะสร้างดอกไม้เหรียญครับก็คืองอกออกมาจากพื้นนั่แหละครับที่งอกออกมาจากพื้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีกระถางวทมนต์ครับต้องวิวัฒนาการครับคุ้มมากๆเพราะว่า มันจะได้โบนัสเหรียญตอนจบอีก12ถ้อร์เซนาติดวีนะครับถ้าไม่ติดก็10นะครับผมโอเคตอนนี้ทําได้ดีครับอยู่ตรงนี้ได้9,800เหรียญครับ9 9 0 0ครับโอ้โหดีมากครับเพราะว่าเราได้โบนัสท่าตรงเมื่อกี้นั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเล่นเซตนี้ครับช่วงขัดที่2เจ้าคุกกี้ครีมเลยครับถ้าเราเล่นแบบไม่ชนนะครับแล้วไปถึงจุดโบนัสท่าครับเราต้องเราต้องตั้งใจชนเนี่ยเพราะว่า ไม่งั้นพลังชีวิตเราจะมากนะครับมากเกินไปทําให้ไม่ได้ขึ้นโบนัสหมีแน่เองครับเมื่อไม่ได้ขึ้นโบนัสหมีเราจะไม่คุ้มนะครับผมขึ้นโบนัสหมีจะคุ้มกว่าเพราะว่ามีเหรียญร้อยตั้งหลายเหรียญเลยครับ ตรงนี้ไม่ใช่เหรียญทองครับน่าเสียดายครับจะเป็นเหรียญทองนี่แหลมเลยครับผมโอโ๋อคามินช็อกโกวิ่งนี่รับผมลืมตาครับผมก็เดี๋ยวว่าเพลงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยครับเพราะว่าเพลงไม่เหมือนตัวอื่นครับคล้ายๆกับที่เราเล่นล็อกสตาร์นะครับล็อกสตาร์จะเป็นเพลงอีกแนวนินครับผมเเพลงแนวร็อกส่วนอันนี้เป็นเพลงแนวคลาสสิกครับ บางคนนี้ครับโอ้โหปิดเอฟเฟกทุกอย่างครับเพื่อฟังเพลงรับขนาดนั้นเลยครับสุดยอดครับเพาะจริงๆมีคนทำจริงๆริงนะครับผมถือว่าแปลกดีโอ้โหหยดน้ำสองหยดพร้อมกันครับเมื่อกี้นด้ครับ <S <S ฟาโซล่า ผมว่าอาจจะเป็นบักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเขียนว,ว่าโดเรมีและฟา้าซลลารครับแต่ว่าตอนที่ผมรีวิวครับมันมาสองลอกครับอาจจะเป็นบักก็ได้ผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับไม่รว่าโอ้ยเสียงดัง <laughs> จริงผมปิดเฮ้ยอื้อไม่กล้าโดดครับอ้โอโหตั้งร้อยเหรียญครับผมถ้ามีแฟรี่เราจะดูถึงนะครับแต่ไม่มีครับแหมตัวเอสไม่มาครับน่าเสียดายครับ มันจะได้ขึ้นโบนัสทางอีกรอบนึงนไงครับเห็นไหมครับว่ามันมาสองรอบครับอาจจะเป็นบั๊กครับเพราะว่ามันขึ้นเหมือนกันเป๊ะครับโดยเลยมีแลฟาสตลาตอนที่มันมาช่วยนะครับก็คือต้องมีสองตัวสลักเกาหลีต้องมีสองตัวมันถึงจะเป็น power บว,วกนะครับ เริ่มลายตาครับผมมันเร็วด้วยไงครับเจ้าตัวนี้ยเหมืเลยครับผมเฮ้ยชิรีดเดอร์ไม่มาโถยไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามาจะดีกว่าเพราะว่าเราจะเสกเหรียญได้มากกว่านี้ ดันไม่มาถ้างั้นไหครับไม่รู้เป็นอะไรกระเทียมมาครับมันชอบไม่บาปให้ผมเลยอ่ะโอเคอย่างที่บอกครับในช่วงแรกครับเจ้าตัวนี้ผมต้องพลาดชนนะครับตั้งใจชนไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเลือดเราจะเยอะขึ้นเยอะกว่าไม่งั้นเลือดเราจะเยอะเกินไปครับทําให้ไม่ได้โบรัสหมีน่เนเมื่อกี้ผมตั้งใจชนไปเลยครับเป็นจุดยากพอดีครับผมโอเคชีลด์ดอร์มครับผมก็เล็งได้สบายครับผม มีเลยครับผมเราจะได้โบนัสมีครับโอเคออในโบนัสมีก็เหรียญทองเยอะแยะครับอย่างที่เห็นครับอีเหรียญใหญ่มาเยอะยิ่งคุ้มครับดีมากครับน,นั่นโอเคยังมาตอนจบเฮ้ยเวกรรม <laughs> ตกกระจายโอไม่น่าเลยโอ้จบแบบนี้ไม่สวยเลยครับ เท่าไหร่ครับ90,003นะครับโอ้ยยังไอ้นี่ไม่เสร็จเลยครับ9 3 0 0นเหรียญครับโอ้จบแบบตกเหวซะงั้นนะครับไม่น่าไปตกใจเลยผมนี่โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจครับเก็บเงินได้เฉียดแสนเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้ามินช็อกโก้นะครับถ้าใช้สมบัติแบบเต็มเต็มที่แบบนี้ครับโอเคนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเจ้ามินช็อกโก้ ยี่ห้อชูสู้ชีสเค้กได้สบายหรือครับวันดีครับผม